โปรโมชั่นสุดร้องแรงสำหรับใครที่งบน้อยแนะนำเลยชุดนี้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นไปไปชมกันมีทีเด็ดอะไรบ้าง ตู้เบสก็เป็น สิบแปด นิ้ว band pass ไป สอง ใบสำหรับชุดนี้ได้ สิบแปด นิ้วไปเลย จบแน่นอนสำหรับชุดนี้เสียงกลางเราก็จัดเป็น สิบสอง นิ้วขึ้นเลยนะครับผมไม่ว่าเป็นข้างในเป็น สิบสอง นิ้วเป็นแหลมอีกหนึ่งดอก งานตู้เป็นงานไม่อัดทั้งหมดไม่ว่าเป็นตู้เบสตู้กลางไม่อัดทั้งหมดหน้าตู้ยังเป็นตะแกรงติดฟีเจอร์ไปด้วย power ก็เป็นตัว หกร้อย ซี อาร์ ครับผมตัวนี้เป็น power ที่มี cross ในตัวการใช้งานง่ายมากตัวนี้ครับเราใช้งานข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับกลางได้เลยครับเพราะว่าใน power เรามี cross ในตัวอยู่แล้วครับผม mix เราก็จัดเป็นตัว สี่ ไมค์ให้สำหรับตัวนี้มีฟังก์ชัน Bluetooth Effect ในตัวในสำหรับตัวนี้ ในช่อง mix สามารถปรับเบสปรับกลางปรับแหลมมาเลยครับ สาม อี คิว parametric เลยในแต่ละช่อง พร้อมด้วยมี อี คิว อีก เจ็ด band สำหรับปรับเบสปรับกลางแหลมได้ ชุดนี้ทำไมถึงราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มาชมกันครับ อยู่ตรงนี้ครับผม เราใช้ดอกลำโพงเป็นดอกมือสองนะครับผม มือสองทั้งหมดไม่เป็น สิบแปด ไม่เป็น สิบสอง ดอกแหลมครับ เราก็เป็นดอกใหม่ใส่ให้เลยสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มมากสำหรับลูกค้าครับลำโพงถึงแม้จะเป็นมือสองครับ มือสองบางตัวลูกค้าก็เอามา turn เปลี่ยนเอาโครงหล่อครับ บางดอกอาจจะขาดมาเราใส่วอยแท้ทุกอย่างครับสำหรับลำโพงของเรานี่ครับ อันนี้เป็น สิบสอง นิ้วครับผมวอยขาดมาแล้วก็เปลี่ยนวอยแท้ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับผม ถึงแม้เป็นมือสองครับ การรับประกันของบริษัทยังคงเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าเป็น สิบแปด นิ้วเห็นไหมครับ ถึงจะวอยขาดแล้วก็เปลี่ยนวอยของแท้ให้ลูกค้าทุกท่านครับผมครับ ทางด้านตู้กลางเห็นไหมครับ ตู้กลางก็เป็นงานไม่อัดแท้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับสกลางตัวนี้ครับ ถ้าใครสนใจตู้กลางก็ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พร้อมดอกพร้อมดังเลยนะครับผม ตู้กลางมีหลายแบบไม่ว่าเป็นหน้าตะแกรงปั๊มครับผมครับ ข้างล่างก็มีโบกเหล็กให้เพื่อสลับใส่ขาตั้งสำหรับเสียงกลางใบนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พร้อมดอกกลางพร้อมแหลงสำหรับชุดนี้ครับ แล้วเราเอาชุดนี้มารวมเป็นชุดนี้ถึงได้ราคาที่ถูกลงมาและลูกค้าสามารถจับต้องได้ มีงบไม่ถึง สามหมื่น แต่อยากเล่นเป็น สิบแปด นิ้ว ผมแนะนำชุดนี้เลยครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นไปทดสอบฟังเสียงกันครับ
Don't wanna talk, I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the line, but I see me cry. 'Cause even if they understand, don't make me stay. And when I'm finished, I'm about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bed, giving everyone safe. So I like the game, I fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe. And I'm on my way. The blackbird is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe. And I'm on my way.
Three, two, one, let's go.
ชุดนี้ราคาแค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ คุ้มมากครับผมสำหรับใครที่อยากมีเครื่องเสียง ผมบอกเลยครับ การเล่น สิบแปด นิ้วในราคานี้ครับ จบแน่นอนไม่ต้องกลัวดอกก๊อกดอกอะไรครับ สิบแปด นิ้วมาเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสียงกลางครับ ก็เป็น สิบสอง นิ้วตัวใหญ่ได้เสียงที่เต็มที่แน่นอนครับไม่ว่าเป็นตู้ลำโพงครับ ก็เป็นตู้ใหม่ทั้งหมดตู้เบสตู้กลาง เป็นงานไม้อัดทั้งหมดสำหรับตัวนี้นะครับผมถือว่าคุ้มมากครับผม power ครับเราก็จัดเป็น หกร้อย ซี อาร์ ใส่ให้ power ที่มี cross ในตัวแล้วนะครับผมสามารถแยกข้างหนึ่งเป็นเบสข้างหนึ่งเป็นกลางได้สบายครับพร้อมด้วยฟังก์ชัน mix ที่เต็มอีกหนึ่งตัวครับฟังก์ชัน Effect อี คิว Bluetooth ครบจบในตัวเดียวครับผมครับโอเคครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งชุดกับชุด สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเยซาผมคุณครับผม